สวัสดีค่ะ วันนี้กล้วยปิ้งลิงบัวนะคะ มีคำถามมาถามพ่อค้าอีกแล้วค่ะ มีคนถามมาว่า ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ย่างกล้วยมาเนี่ย พ่อค้าคิดว่า กล้วยพันธุ์ไหนย่างอร่อยที่สุด วันนี้เราจะมาถามพ่อค้ากันนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ กับร้านกล้วยปิ้งลิงบัวนะครับ เราก็ ขายกันที่เดิมนะครับท่าน้ำกาญจนบุรีนะครับหรือหน้าสกายวอล์กกาญจนบุรีนะครับ มีน้องคนหนึ่งถามผมเข้ามาว่านะครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับคำถามเนี้ย ถามเข้ามาว่าตั้งแต่ผมย่างกล้วยมา เขาอยากรู้ว่า กล้วยสายพันธุ์ไหนที่ย่างดี ย่างดีก็คือว่าคำนี้ก็คือว่าย่างง่ายนะครับไม่ย่างย่างไม่ยากกับเนื้ออร่อยที่สุดนะครับ ว่าสายพันธุ์ไหนดีที่สุด วันนี้ผมจะมาตอบ ให้ฟังนะครับ จากประสบการณ์ตัวผมเองที่ผมได้ย่างกล้วยมานะครับ ถ้าเกิดคนที่ไม่เคยย่างกล้วยขายก็จะไม่รู้นะครับ ผมบอกได้แค่นี้เลย สายพันธุ์ที่ย่างที่ดีที่สุดเลยนะครับ ในชีวิตผมสำหรับการขายกล้วยปิ้งนะครับ คือกล้วยเตี้ยพระราชทานนะครับ ดีที่สุดเลย นะครับ รองมาก็คือปากช่อง 50 ที่เขาเรียกว่ากล้วยสวนกันแล้วครับ แล้วก็ มะลิอ่อง อันดับ 3 นะครับ แล้วสายพันธุ์ต่างๆ ก็มีเยอะนะครับ มันอยู่ที่ว่าเขาปลูกแล้วเกสรเขาผสมบางทีก็กลายกันมั่งอะไรกันมั่งเงี้ย แต่สายพันธุ์ที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยคือกล้วยเตี้ยพระราชทานนะครับ แต่ส่วนมากเลยเนี่ย ชาวไร่ชาวสวนนะเขาจะไม่นิยมปลูกกันนะครับ เพราะว่า ต้นนะบางทีเนี่ยมันใหญ่ พอหน่อแทงขึ้นมามันก็จะแบะบางทีก็จะล้มมั่งอะไรมั่งเนี่ยเขาจะเน้นแบบปลูกง่ายๆก็คือกล้วยปากช่อง หรือว่ามะลิอองนะครับ เพราะว่าพวกนี้เขาจะ อยู่ยาวกว่าแล้วก็ เลี้ยงง่ายสะดวกนะครับ
คะถึงคิดว่ากล้วย พันธุ์เตี้ยเนี่ย ดีที่สุดแตกต่างกันกับกล้วยพันธุ์อื่นยังไงคะ
กล้วยพระราชทานนะครับ ที่ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งของการขายกล้วยปิ้งนะครับ บางคนเนี่ยไม่เคยเอาไปย่างเลย บางร้านไม่เคยเอาไปย่างเลย เน้นก็คือว่า แค่มาเป็นกล้วย ก็ย่างได้เหมือนกันหมด แต่ถ้าเกิดเรากลับไปคิดว่าเราเลือกนิดนึง แล้วเอาไปย่าง ลูกค้าติดใจ ท่านขายวันละ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงยังไงก็หมดแป๊บเดียว บางร้านน่ะคิดว่าเป็นกล้วยก็คือย่างอย่างเดียวย่างให้สุก ย่างกล้วยต้องย่างให้อร่อยนะครับ ถ้าเกิดย่างอร่อยแล้วน้ำจิ้มแทบจะไม่มีความหมายเลยนะครับ กล้วยเตี้ยเนี่ย เนื้อเขาเนี่ยจะมีความนุ่มนะครับ มีความนุ่มในตัวเป็นกล้วย แบบ ย่างห่ามก็หนึบ ย่างกลาง ก็นุ่มนะครับ มันดีตรงนี้ครับ ต้องลองเอาไปย่างกันดูแล้วท่านจะรู้ว่ากล้วยพันธุ์ไหน ย่างดีกล้วยพันธุ์ไหนย่างไม่ดีนะครับ วันนี้ผมก็มาตอบคำถามให้กับน้องคนที่ถามผมก็มาแล้วนะครับว่า ตั้งแต่พี่ย่างกล้วยมาพันธุ์ไหนที่พี่คิดว่าย่างดีสุดเลย ผมตอบได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยว่ากล้วยเตี้ยพระราชทานนะครับ ย่างดีที่สุด รองมาก็จะเป็นปากช่อง กล้วยเตี้ยกับปากช่องเนี่ยจะเป็นกล้วยไส้นิ่มเหมือนกันนะครับ แล้วข้อดีของเขาหวีหนึ่งจะมีปริมาณลูกที่เยอะ20 22 ลูกเลยนะครับ จะได้กำไรมากกว่ากล้วยพันธุ์มะลิอ่องนะครับ แต่กล้วยพันธุ์มะลิอ่องเนี่ย เขาก็ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยนะครับ แต่เราต้องทำเนื้อให้กับพอดี ที่เราย่างไว้นะครับ กล้วยปิ้งจะอร่อยได้ เราต้องทำเนื้อก่อนมาย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเห็นเหลืองๆแล้วมาปอกย่างเลย บอกย่างได้เหมือนกันนะครับ แต่ ลูกค้าเขากิน เขาจะบอกเลยว่ากล้วยแข็งไปนะ กล้วย ไม่อร่อยอย่างเงี้ย เราต้องทำเนื้อกล้วยก่อนออกย่างนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดท่านใดคิดจะปลูก แต่ผมว่าคิดนะครับว่า กล้วยเตี้ยเนี่ยปลูกเอาไว้ช่องกับมะลิอ่องไว้ถ้าเกิดขายกล้วยปิ้งนะครับ แต่ในส่วนลึกๆแล้วอ่ะ ก็ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่ากล้วยพันธุ์ไหนจะย่างอร่อยไม่อร่อยเท่ากับ ตัวเราเองได้นำเอามาย่างนะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าพันธุ์ไหนที่ย่างดีย่างง่ายย่างอร่อย นั่นแหละครับ